แม่ดูดีนะผมว่า <laughs> คือเริ่มจะเห็นความคุ้มเข้าไปทุกทีแล้วนะครับสำหรับสตราด้าคันนี้นะครับที่เขาเปิดมา 68,000 ก็ยังไม่ได้ต่อราคาใดๆนะแต่เบื้องต้นนะจากที่ผมดูอยู่ตอนนี้นะไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกนะครับเนี่ยพอไม่เห็นเครื่องยนต์อย่างเงี้ยแล้วก็พวก ซุ้มซอกต่างๆนะครับเนี่ยผมมองว่ามันก็เริ่มจะคุ้มแล้ว สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาอีกแล้วครับรถกระบะงบหลักหมื่นนะครับเป็นคอนเทนต์ที่แฟนเพจถามเยอะเหลือเกินนะครับอยากให้หามารีวิวเรื่อยๆนะครับกับกระบะงบหลักหมื่นเนาะสำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็น มิตซูบิชิ สตราด้า นะครับในโฉมแคปเครื่อง 2008 นะครับเป็นตัวกระจกไฟฟ้านะครับปี 04 ตัวรถภายนอกนะค่อนข้างโอเคผมลืมบอกราคาสำหรับคันนี้นะครับ 68,000 บาทถ้วนๆก็เป็นราคาที่เจ้าของเปิดมาทางช่องตำรารถก็ยังไม่ได้ต่อรองใดๆนะครับประมาณนั้น นี่ฮะสภาพตัวรถภายนอกก็ไม่แย่เลยนะครับสำหรับสตราด้าคันนี้เป็นดำเทาโรงงานแบบนี้เลยนะครับทางด้านฝากระโปรงโอ้โห บางนะครับได้บางอยู่นะ โอ้โหแก้มก็บางนะแก้มซ้ายนะครับมีตำหนินิดนึงนะครับนี่มีรอยบุบเล็กๆตรงนี้ นะครับค่อนข้างบาง โอเคฮะบานประตูบางนะครับ แคปก็บางนะตัวถังบางมีโป่งเลยนะคันนี้รุ่นนี้นะครับมันจะมีโป่งมาให้นะครับนี่ฮะ อยู่หมดเลยนะโป่งล้อนะครับ4ล้อครบๆนะครับยังอยู่ บางนะครับ ฝาหลังบางจัดๆอย่างนี้เลยโอ้โหเนื้อสีดูดีนะภายนอกคันนี้นะครับไม่แย่นะมี890อยู่นะฮะส่วนด้านกระบะหลังนะครับนี่ฮะแม็กไลเนอร์ ไม่มีรอยเจาะนะครับดูไม่แย่เลยเปิดดูตรงนี้นิดนึง อึ๊บ นี่ฮะโอ้โห นะฮะ <laughs> ไม่มีสนิมนะไม่ผุด้วยนะครับนี่ ขอบโอเคครับก็จะมีแค่ฝุ่นแดงนะนิดหน่อยเท่านั้นนะครับแต่ว่าไม่มีผุนะครับตรงขอบกระบะต่างๆนะครับไม่มีผุ โอเคอยู่นะครับปิดเปิดง่ายด้วยนะครับเนี่ยทางด้านนี้นะครับ บางเหมือนกันนะเนี่ยดูสินะครับยังบางอยู่ที่มันดูดีนะฮะสำหรับรุ่นนี้ผมมองว่าไอ้พวกโป่งพวกนี้ถ้าไม่มีนี่คือแย่เลยนะมันดูล้นๆยังไงก็ไม่รู้นะครับ โอเคครับยังได้บางอยู่นะครับ ประตูก็บางนะครับแก้มขวาโอเคฮะตัวรถภายนอกนี่คือต้องบอกว่าบางจัดๆเลยนะซาร่าคันนี้ แล้วก็ล้อนะครับยางแม็กเดิมโรงงานนะครับยางนี่จากที่ดูนี่ยังน่าจะได้อีกพักใหญ่นะครับเนี่ย โอ้โหดูดิ อีกพักใหญ่เลยฮะสำหรับยางส่วนทางด้านภายในเริ่มจากแผงประตูก่อนละกัน นี่ครับก็จะประมาณนี้สังเกตดูนะพวกมิตซูบิชินะครับสตราด้านะไอ้พวกแผงประตูเนี่ยคือ แย่มากนะฮะเนี่ยมันก็จะโป่งๆออกอย่างเงี้ยนะครับเป็นเกือบจะทุกคันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ นี่ฮะ <laughs> เป็นเกือบทุกคันจริงๆนะสำหรับ Strada นะครับทางด้านสวิตช์ปิดเปิดนี่มันไม่ใช่ของเขาเรียกอะไรมันไม่ใช่ของเดิมโรงงานนะครับน่าจะมีการช็อตแล้วเปลี่ยนใหม่นะครับนี่ฮะประมาณนี้ แต่น่าจะใช้ได้นะครับ ตรงนี้เนาะส่วนเบาะนะครับ ไม่มีขาดเลยนะครับนี่ฮะ ไม่แย่เลย ด้านนี้โอเคครับมีขาดนะครับ เบาะชำรุดนิดหน่อยนะครับ แผงประตูทางด้านนั้นนี่ครับก็จะมีสวิตช์ที่ง้างๆแต่ว่าเจ้าของบอกว่าสั่งมาแล้วนะกำลังเก็บทำอยู่เนาะทางด้านหลังนะแคปห้องโดยสารนะครับ ก็ต้องบอกว่ากว้างจริงๆนะสำหรับ Strada นะครับเนี่ยฮะ คือเป็นรถที่มีเขาเรียกอะไรขนาดแคปค่อนข้างกว้างนะครับสำหรับ มิตซูบิชิ สตราด้าถ้าเปรียบเทียบกับ พวกปีรุ่นเดียวกันนะครับเป็นแบรนด์อื่นๆนะครับมันก็จะแคบๆหน่อยแต่ อันนี้ต้องบอกว่ากว้างจัดนะครับสำหรับแคปของ Strada ทางด้านซ้ายนะครับ แผงประตูนะครับ ก็มีง้างนะครับ ประมาณนี้ตะเข็บขอบประตูเดิมโรงงานนะครับ นี่ครับ โอเคอยู่นะครับ ก็ไม่ถึงกับเลวร้ายนะครับสำหรับภายในของสตราด้าคันนี้ทางด้านช่วงล่างนะครับ แหนบมีเสริมมาเพิ่มนะครับ ของเดิมมันจะมี 5 เส้นนะครับ นี่ก็มีแหนบรับน้ำหนักเพิ่มมานะครับ เป็น 7 เส้นทั้งหมดนะครับ รวมของเดิมโรงงาน เพลาหลังเพลากลางมีพักอยู่นะครับคันนี้ นี่ครับ ประมาณนี้นะ ก็ดูแล้วไม่มีสนิมนะชั้นทรงชั้นซีค่อนข้างสวยเลยนะฮะโอ้โห ทางด้านตัวเครื่องยนต์แล้วก็ซุ้มซอกนี่คือถือว่า สวยงามนะฮะเนี่ย แล้วที่สำคัญนะครับดูดิแห้งๆ ไม่มีเยิ้มนะครับ น้ำมันเครื่องเก่าและใหม่ไม่เห็นนะครับ หัวหมูก็สวย ดูนะครับ ข้างล่างโอ้โหเป็นไง แม่ดูดีนะผมว่า <laughs> คือเริ่มจะเห็นความคุ้มเข้าไปทุกทีแล้วนะครับสำหรับสตราคันนี้นะครับ ที่เขาเปิดมา 68,000 ก็ยังไม่ได้ต่อราคาใดๆนะแต่เบื้องต้นนะจากที่ผมดูอยู่ตอนนี้นะไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกนะครับเนี่ยพอไม่เห็นเครื่องยนต์อย่างเงี้ยแล้วก็พวก ซุ้มซอกต่างๆนะครับเนี่ยผมมองว่ามันก็เริ่มจะคุ้มแล้วนะฮะเนี่ย ดูสิคือไม่แย่นะครับน็อตกงน็อตแก้มต่างๆเนี่ยคือแบบเดิมโรงงานอ่ะหัวน็อตยังคมอยู่เลยอ่ะแล้วซอกไม่มีสนิมนะครับเนี่ยได้ดำโรงงานอย่างเงี้ยดูดิแล้วเครื่องยนต์นะครับโอ้โหถ้าสภาพเครื่องประมาณเนี้ย ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ดูฮะดูดิ หม้อน้ำก็โอเคครับโอเคฮะที่เหลือเดี๋ยวเราไปลองขับนะครับเช็คพวกเบรกคลัตช์นะครับเกียร์อัตราเร่งกำลังเครื่องยนต์กันนะครับเรามาสรุปกันอีกทีนะครับว่าสตราด้าคันนี้นะครับราคา 68,000 มันจะคุ้มไหมถ้าซื้อมาใช้งานครับพอเข้ามาในรถนะครับยังไม่ได้สตาร์ทนะครับได้ยินเสียงปั๊มติ๊กนะครับทำงานอยู่ นี่ฮะ <laughs> เสียงปั๊มติ๊ก นะครับมันก็จะดูดน้ำมันช่วยปั๊มแยกนะครับเสียงค่อนข้างดังเข้ามาในรถอยู่นะครับแต่ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะเดี๋ยวลองสตาร์ทดูก็รู้ครับ อ๋อโอเคโอเคครับ พอสตาร์ทแล้วก็เงียบนะครับอ๋อแสดงว่าเขาเรียกอะไรถ้าน้ำมันเต็มก็เงียบนะครับปกติเนาะไม่มีปัญหาอะไรส่วนแอร์ โอ้โหรถจอดตากแดดไว้นาน แต่แอร์เย็นครับโอเคฮะแอร์เย็นอยู่ อ่ะปลอดภัยครับแอร์เย็น ไม่แย่ละนะครับไมล์ก็300,000นะครับตามนี้ขับโคตรมันครับทุกคน คือเครื่องโคตรแรง <laughs> เครื่องแรงจริงเลยจริงครับ แล้วก็คลัตช์เกียร์คือดีนะ ผมว่าคลัตช์นี่คือจับแบบ โอ้โห จับดีเลยนะครับ แล้วก็เกียร์บูชเกียร์แน่นมาก แล้วก็เกียร์อ๋อไม่มีหอนนะไม่ได้ยินเสียงเพลาไม่ได้ยินเสียงหอนของเกียร์เลยหรือเฟืองท้ายนะครับ อันนี้คือผมคิดว่าไม่มีปัญหาแล้วแน่ๆส่วนเบรกนะครับ อาจจะต้องเบรกลึกนิดนึงกว่าปกตินะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรสรุปอย่างนี้เลยนะครับสำหรับสตราด้าคันนี้นะ คือจากที่ผมขับมาเนี่ยปัญหาเครื่องยนต์ตัดออกไปน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับอัตราเร่งดีมากเกียร์ไม่มีหอนนะครับคือปกติเลยนะฮะแล้วก็ คลัตช์จับดีมากๆนะครับสำหรับสตราด้าคันนี้ อาจจะติเรื่องเบรกนะครับที่อาจจะต้องเบรกลึกกว่าปกติเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่อยู่นะ มันก็อยู่แต่แค่อาจจะต้องเหยียบให้มันลึกกว่าปกติแค่นั้นเอง ถัดมาอีกหนึ่งจุดนะครับผมมองว่าน่าจะเป็นช่วงล่างนะครับที่อาจจะไม่100%นะฮะเพราะว่าความรู้สึกผมเนี่ยมันอาจจะมีย้วยๆนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันขับไม่ได้นะก็แค่นิดหน่อยเท่านั้นนะครับแล้วก็โดยรวมภายในภายนอกนะครับบนงบประมาณ 68,000คือถ้าถามผมว่ามันซื้อได้ไหมมันแพงไหมผมขอพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับในงบเท่านี้นะครับเครื่องเกียร์นะฮะไม่มีปัญหาอะไรอัตราเร่งกำลังเครื่องยนต์ดีคลัตช์ดีอะไรเงี้ยเบรกก็พอได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะกับ มิตซูบิชิ สตราด้า นะครับ ผู้ชมผู้ฟังท่านใดนะครับที่ดูอยู่ FC Fanpage นะครับก็ลองพิจารณากันดูอีกทีหนึ่งนะบนงบ 68,000แต่ว่าผมยังไม่ได้ต่อรองราคาใดๆกับทางเจ้าของนะก็รีวิวตรงไปตรงมาภายนอกเป็นยังไงภายในเป็นยังไง เครื่องยนต์คลัตช์เกียร์ทุกอย่างนะครับก็รีวิวตรงไปตรงมาก็อยู่ที่แฟนเพจนะครับจะพิจารณากันอีกทีโอเคฮะยังไงคลิปนี้ต้องลาไปก่อนเอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ